สวัสดีครับพิกัดชาวนา เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะฮะก็ วันนี้วันที่ 16 พฤศจิกายนนะฮะก็นะครับนี่ครับ โดนไป1 เข็มนะฮะ ปกติเป็นหมอจะ คอยไปจิ้มคนอื่นนะตอนนี้โดนจิ้มเอง วัคซีนที่ผมฉีดวันนี้เนี่ยก็เป็นของ astra นะฮะ astrazeneca ไบคอน ก็รอดูอาการนะฮะ รอดูอาการ10 กว่าคนตอนนี้กลับไป รอดูอาการกลับไป3 คนแล้วนะก็ ให้ดูว่าฉีดวัคซีนจริงเนี่ยฮะเผื่อบางทีมีการเดินทางนะครับแล้วก็ จะให้ชมภาพบรรยากาศนะครับ ในการฉีดวัคซีนแล้วก็ผู้ที่รอ ดูอาการนะครับ คือตอนนี้ผมก็ มีอาการแล้วนะตอนนี้ อาการร้อน ไม่มีพัดลม เดี๋ยวให้ชมดูนะฮะขั้นตอนในการ หมอเขาตรวจก็รู้สึกว่าดีครับโรงพยาบาลตอนก็ สนใจคนที่ป่วยดีมากนะขอชื่นชมนะเดี๋ยวให้ชมภาพนะครับผม ก็หมอเขาก็จะถามนะถามในเรื่องของว่าหลังฉีดแล้วมีอะไรบ้างมีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะครับ ก็คนไหนที่ครบเวลาที่ ให้รอดูอาการก็ผ่านไปก่อนนะ นี่ครับ
พิกัดชาวนาใช่ไหม
ครับผม นี่ครับแฟนคลับพิกัดชาวนาอีกคนนึงครับ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณครับที่ติดตามครับ ไปแล้วนะน้องเอ็ม นี่ก็ไปฉีดวัคซีนเหมือนกันครับผม ครับผมก็นะครับ ไปรอดูอาการกันนะฮะรอดูอาการกันว่าจะเกิดอาการอะไรหรือเปล่านะฮะก็ไม่อยากให้มันมีนะแม้แต่ไข้นะอาจจะปวดหัวบ้างก็ยังไม่มีอาการก็หมอเขาก็บอกให้ไปกินยาแก้ไข้นะครับก็กินพารา ก็นี่ครับหลักฐาน ในการฉีดวัคซีนเอานี่กลับหัวแล้วนี่ นะครับ เดี๋ยวนะ ทำไมของมันมองไม่เห็น ครับผม เวลาดูกล้องหน้าแล้วมันตัวหนังสือมันจะกลับกันนะครับก็วันนี้ก็ ที่กลัวไว้ก็ค่อยโล่งใจวันที่ 11 กันยายนนะก็ฉีดเข็มที่ 2ก็ขอขอบคุณนะที่ติดตามช่องพิกัดชาวนานะครับวันนี้ ในการช่องผมนะฮะก็ต้องมาฉีดวัคซีนนะถ้าไม่ฉีดวัคซีนเดี๋ยวคนไม่ดูกันนะฮะโอเคครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ